最果てのストーリー抱いてあてもなくさまよい続けた。にじんだ New World Just begun. 今始まりの。
เออก็สวัสดีครับผมพบกับผม Noom Anime คนเดิมเพิ่มเติมคือมาแนะนำอนิเมะครับเช่นเดิม <laughs> เออก็ลองเปลี่ยนอะไรอะเปลี่ยนคำต้นคลิปใหม่บ้างครับผมเออเดี๋ยวเบื่อแม่งเออสำหรับนี้ผมก็มาแนะนำอนิเมะที่จะมาใหม่ครับผมมาในเดือนหน้าเนี่ยเดือนกรกฎาคมผมเออซึ่งอนิเมะนี้ก็ประมาณว่าเกี่ยวกับประเภทพวก comedy action นะครับผม แล้วก็โรแมนติกครับผมจะฮาเร็มด้วยก็ได้ผมดูจากตัวอย่างแล้วน่าจะเป็นฮาเร็มครับผม ซึ่งอนิเมะเรื่องนี้ชื่อว่าชื่อว่าอะไรวะ Hybrid Heart เอ้ย Hybrid X Heart Magias Academia Ataraxia ครับผม ถ้าอ่านผิดก็แม่งขออภัยอย่างยิ่งเลยนะครับผม เพราะว่า อ่านยากอยู่ครับ <laughs> เอ่อแล้วบริษัทของเรื่องของ Hybrid X Heart Magias Academia Ataraxia ครับผม ซึ่งเรื่องย่อมันเขียนไว้ว่า คิชุนะ คิชุนะ ฮิดะ มีความสามารถแต่ไม่ได้โดดเด่นอะไรในการขับขี่ เอช เอช จี จนวันหนึ่ง พี่สาวของเขาได้แนะนำให้เขาไปโรงเรียนยุทธศาสตร์การป้องกัน ที่นักเรียนส่วนใหญ่ที่นั่นมีความสามารถในการขับ เอช เอช จี ครับผม น่าจะเหมือนแบบพวก ไอ เอส อะไรประมาณนี้หรือเปล่าครับ เพื่อต่อสู้ให้กับผู้บุกรุกจากต่างโลก โอ้โห มนุษย์ต่างดาวด้วยครับผม และถึงแม้ความสามารถของคิชุนะจะไม่ได้ดีเท่าไหร่นัก แต่เขาสามารถกระตุ้นความรู้สึกของสาวๆ เพื่อเพิ่มความสามารถในการต่อสู้ของพวกเธอได้ครับผม ก็อันนี้ที่น่าดูเหมือนกันนะครับผม จะมาในวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันสิบหก เนี่ยครับผม อีกวันกี่วันวะ เออก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เออไม่ได้อัพคลิปมานานก็เสียงก็เริ่มเป็นปกติครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย